สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่ที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เล่ม 1 นะ อยู่กันที่แบบฝึกหัดท้ายบทของบทที่ 1 เรื่องเซตนะครับ อยู่ที่หน้า 48 ครับ ข้อ 10 ครับผมเนาะกำหนดให้แผนภาพนะครับ เป็นดังนี้ครับนี่เขากำหนดมาเป็นดังนี้ มีวงกลม วงรี แล้วก็สามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมใหญ่เนี่ยครับที่เราเรียกว่า universe นะครับคือสมาชิกทั้งหมดของมัน เริ่มนะครับ ข้อ 1 ครับเซตของสมาชิกที่อยู่ในวงกลมที่อยู่ในวงกลมมีเลขอะไรบ้างก็ไล่มานะครับถ้าเขาถามเป็นเซตเราก็ต้องเขียนเซตให้เขานะครับ ก็เปิดเซตมาเลย การเขียนก็จะให้เข้าใจง่ายก็เขียนจากน้อยไปมากครับอย่าเขียนสเปซสปะ มันจะได้เรียงลำดับถูกหน่อยนะตัวน้อยสุดคือเลขอะไร0เนาะ0มีอะไรอีก 2 4 7 9 12 แล้วก็ 14 ตัวเลขเหล่านี้จะเป็นตัวเลขที่อยู่ในวงกลมทั้งหมดครับ ต่อไปสมาชิกที่อยู่ในรูปสามเหลี่ยมครับ สามเหลี่ยมมีเลขอะไรบ้างคุณมีหนังสืออยู่นะคุณดูในหนังสือเอานะครับนะสามเหลี่ยมมีเลขอะไรบ้าง เห็นไหมสามเหลี่ยมมีเลขอะไรบ้าง น้อยสุดคือเลข 1 1 4 6 9 12 แล้วก็ 10 อะไรครับ 15 ตัวนี้นะครับ วงรีครับ ก็ 3 เซตของสมาชิกที่อยู่ในวงรี วงรีจะวงนอนอยู่ข้างล่างครับ มีเลขอะไรบ้าง มีเลข 1 เลข 4 เลข 5 เลข 7 11 แล้วก็ 12 นี่มีตัวนี้ครบนะครับ ต่อไปข้อ 4 ครับ ข้อ 4 มันจะเชื่อมด้วยคำนี้ครับ นี่คำว่าและ มันเชื่อมด้วยคำว่าและ และก็คือ intersect ครับ คือต้องอยู่ในทั้งอะไรครับ สามเหลี่ยมและก็วงกลมเลขก็จะน้อยลงและ อยู่ในสามเหลี่ยมและวงกลมก็จะมีเลข 4 9 12 เห็นไหมนี้ถ้าเราพูดในเชิงสัญลักษณ์ก็จะเป็นสามเหลี่ยม intersect กับวงกลม ข้อ 5 ครับ สามเหลี่ยม intersect กับวงรี สามเหลี่ยมกับวงรีมีเลขอะไรบ้างเอ่ย 1 4 แล้วก็ 12 ข้อ 6 ครับ เซตสมาชิกของวงรีแล้วก็วงกลม วงรีแล้วก็วงกลม ก็จะมีอะไรครับ 4 7 12 ตัวนี้ครับ ข้อ 7 ครับ เซตสมาชิกที่อยู่ในวงกลมแต่ไม่อยู่ในสามเหลี่ยม อยู่ในวงกลม แต่ไม่อยู่ในสามเหลี่ยม อันนี้จะเป็นผลต่าง วงกลมลบนะครับ สามเหลี่ยมก็จะมี 0 2 7 14 นะครับ มี 0 2 7 แล้วก็ 14 ตัวนี้นะครับ ข้อสุดท้ายของคลิปนี้ครับนะข้อ 8 นะครับ เซตนะเขียนผิดตัวนี้แก้ไขให้หน่อย เซตของสมาชิกที่อยู่ในวงรีหรือสามเหลี่ยมแต่ไม่อยู่ในวงกลมหรือนี่จะเป็นยูเนียนนะครับสัญลักษณ์คำว่าหรือเนี่ยหรือจะเป็นยูเนียนหรือเนี่ยหรือจะเป็นยูเนียนนะครับเอาทั้งวงรีแล้วก็สามเหลี่ยมแต่ไม่อยู่วงกลม เอาวงรีเอาสามเหลี่ยมแต่ไม่อยู่ในวงกลมเนี่ยก็จะมี1 5 6 11 15ก็จะมี 1 5 6 11 15 ตัวนี้ครับ นี่ก็จะจบแล้วนะครับเนาะเฉลยไปทีละหน้านะครับเนาะถ้ามีแบบฝึกหัดมีกี่ข้อก็ตามนั้นนะครับผมเนาะคลิปสั้นคลิปยาวก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะอันนี้จะเป็นของหน้า 48 ของแบบฝึกหัดขอโทษของหนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เล่ม 1ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าหากสนใจชีตหรือสนใจอะไรสามารถคอมเมนต์แอดไลน์มาได้นะครับผมเนาะอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่าเสียเวลานิดหน่อยนะครับผมเนาะคลิปนี้พอแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ